สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะไปลงดันกันนะครับผมใช่ไหมเดี๋ยวให้น้องออมเลือกเลยนะว่าเราจะไปลงดันเรามี
ใช่
FC มาเล่นด้วยนะครับวันนี้เดี๋ยวเราไปจัดกันเลยนะ
ใช่
ก่อนที่เราจะลงดันนะครับอย่าลืมสนับสนุนสปอนเซอร์ของเราด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผมกับร้านคุณเซลนะใครอยากเติม
ใช่
Robux หาผลดีๆหาไอเทมดีๆนะครับสามารถดูได้ที่ร้านคุณเซลนะขายที่อยู่ที่บน Lazada นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยเป็นร้านเติมเกมที่สำหรับทุก
ใช่ เติม
gen ทุกวัยเลยนะครับผมดีมากๆเลยปักไว้ให้ในคอมเมนต์แล้วนะครับผม
ใช่ ใช่พ่อ พ่ออย่าแปลงร่างนะเป็นไฮบริดแล้ว
ไปเลยแบกเองอ๋อจริงป่ะอุ้ยพระมาเหรอ
ใช่
นี่ เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย
ดันไฟฟ้าเอ้ยดันเลยนะ
ยอด
ดันวัดเฮเดลอะ ดันดันหัวสายฟ้า
ยอด แล้วพ่อยังไม่แปลงร่างดีไหม
เลยดีเลย
เก็บไปแปลงร่างก่อนให้ทุกคนแปลงร่างกันไปก่อนนี่ตอนนี้เรามีพระนะครับผมแล้วก็มีคิซึเนะตอนนี้พระกำลังออกตัวไปบริเวณที่ด้านหน้านะครับผมส่วนคิซึเนะกำลังกำจัดศัตรูบริเวณโดยรอบใช่ไหม
ใช่
ตอนนี้ผลมังกรไม่ต้องทำอะไรครับตอนนี้ผลมังกรรอก่อนใช่ไหม
ใช่
ให้ standby รอไว้ก่อนถ้าสมมติต้องการการปกป้องทางอากาศแล้วถึงจะแปลงร่างใช่ไหม
ใช่ไม่บิดก็พอพ่อ
โอ้ตอนนี้พระสุดยอดครับ โหดจัดโหดจัด อันนี้มังกรยังไม่ต้องอะไรเลยนะ
ใช่
ไปทาง FC สิ
พี่เสน่ห์เล่นไม่ยาก
ให้บิน ทิ้งกันไหมครับ
เดี๋ยวขึ้นเลยพ่อ เอา
ก่อนหนึ่งเกียร์ครับก่อนหนึ่งเกียร์ หรือว่าอ๋อพ่อมังกรใช่ไหม
ใช่ อะไรเนี่ยพ่อเมาอะไรเนี่ย
ไม่ใช่นึกว่าอีกคนหนึ่งใช้มังกรไง
อ๋ออันนั้นในซิมเอฟใช่ปะ
ดูสิ โอ้โหโอ้โหตายละ ต้องช่วยซะหน่อยละตอนนี้เล่นเป็นกองทัพบกก่อนนะ
ใช่
ตอนนี้เป็นโอ้โหคิซึเนะกับพระครับดูดิสุดยอดแห่งความตึง สุดยอดแห่งความตึงครับไม่ต้องทำอะไรเลยคู่กันพระต่อยคิซึเนะกัดซ้ำนี่คือตายเลยนะใช่ป่ะ
ใช่
ดูดิพระเตะแป๊บเดียวเลยคิซึเนะตามนี่คือแบบตายเลยนะ
ใช่ ใช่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 
ไหนสงสัยมังกรจะต้องออกโลสักหน่อยละ
อย่า เอ้ยเอาเปิดพ่อเอาปกป้องพระ หมาปกป้องพระ
ไหนดูสิ ตามไปถ่ายก่อนครับตามไปถ่ายก่อนครับวันนี้เราเป็นผู้สื่อข่าวนะครับกำลังทำข่าวแนวสงครามอยู่
พ่อ ลาก monster มาเป็นจุดเดียวกันแล้วเดี๋ยวจะระเบิดพลังทีเดียวตาย
ไหนอะโชว์ดิโชว์ดิโชว์ step หน่อยก่อสองเกียร์ครับไปก่อสามเลยก่อสาม
ครับผม อันนี้มัน
ขอนั่งได้ดิไม่มารับเลย
นั่งอีกแล้ว
ไม่ต้องเอาไปเลยไปเลยลุยเลย
โอเค
ผมจะแปะ
พ่อบอก FC ให้หน่อย มันเป็นภาษาอังกฤษอะเครื่อง
ไม่เป็นไรนี่ก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ยพระ
ไม่เอาระเบิดพลัง
โอ้นี่ตอนนี้นะปีนกำแพงมาดูนะครับนี่จากตรงนี้มองเห็นทิวทัศน์แจ๋วเลยนะ เพราะว่าเราจะเห็นนะครับว่าพระกับคิสเนะกำลังช่วยกันปะทะกันอย่างรุนแรงวิศัตรูอยู่ตรงบ้านอ๋อมันขึ้นมาหาพ่อแล้ว โอ้จัดหน่อยครับจัดหน่อย จัดหน่อยจัดหน่อย
ภารกิจปกป้องมังกร
ตัวนะ เลด เดี๋ยวต้องโกนเดี๋ยวจะต้องปกป้องแล้ว
ไม่ได้ ถ้าแปลงร่างแล้วเป็นไฮบริดก็พอ
แรงมากแล้ว
ไม่เอา
มีพาแล้วอีกคนนึงไปไหนแล้วอ่ะ
ไม่รู้มีคนนึงนะอ๋ออีกคนนึงใช้หัวทีเล็กเปล่า
เออใช่
ทีเล็ก
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวถามก่อนนะ
เล็กกดโพลี่ไม่พอ
คนอยู่ไหนครับ เฮ้ยข้างหลังเต็มเลยเนี่ย
ข้างหลังเหรอเดี๋ยวไปช่วย
โอ้โหเนี่ยมาเต็มเลยข้างหลัง รอก่อสองนะครับอ๋อรอก่อสอง เดี๋ยวก่อนนะ ไม่ลุยเหรอครับ
บาย
มังกรจะกินแล้วไปครับ
คุณพ่ออย่าเพิ่งบินเลย
อีกแล้ว
พ่อไม่ไหวพ่อจะเปลี่ยนเป็น
FC บอกคนนึงบอกไม่ไหวครับโอเคคอยหัน ตอนนี้มีพระแล้วก็มีคิซึเนะแล้วก็มีมังกรใช่ไหม นี่เห็นจากที่สูงเลยเป็นไง
พ่อ พ่อ บอกป้องอยู่
นี่คิซึเนะอยู่กองฝั่งทางขวาพระอยู่ฝั่งทางซ้ายโอ้โห
พ่ออยู่ฝั่งทางซ้ายพ่ออยู่ฝั่ง
มังกรคอยบินคุ้มกันให้ทั้งสองทางเลยดีไหม
ต้องคิดสิได้ปกป้องตัวเองได้
ยิงยิงครับ ยิงครับยิงครับโอ้โหเป็นงานมังกรมาครับ
อ๋อ ไปคุ้มกันฟ้าอย่าใช้ skill นี้เอาจะฆ่าเอาจะเก็บหลอดบูลลี่
โอเค
ไม่งั้นเอาแปลงร่างไม่ได้
รับทราบรับทราบครับ
แล้วพ่อ
ยิง โอ้โหชุดใหญ่ช่วยพระตอนนี้
เลิกใช้ skill นี้ก่อนได้ปะมันมาโดนฝั่งออมอ่ะ
มังกรไม่มีดีเลยใช่ไหม
มันแรงเกินอ่ะมันแรงเกิน
มันแรงไงเอฟเฟกต์มันน้อยโชว์นิดนึงขอแอคหน่อยได้เปล่า
ไม่ต้อง act หรอก ไม่ต้อง act ห้าม act
โอ้ ย
ดันห้าม act ไม่งั้นคุณจะตาย เคยได้ยินคำนี้เปล่าดันห้าม act ไม่งั้นคุณจะตาย
ไหน ไหนแล้วโอ้โหเฮ้ยทำไมมันมีก้อนเมฆด้วยเพิ่งเห็นเนี่ย
ใครใช้ผลสายฟ้า
ทำไมครับ
โอ้โหมันอยู่ตรงนี้เต็มเลยแต่พ่อไม่ต้องช่วยนะ
เขาไฟช่วยเขาไฟช่วย
ไม่ต้องมันแค่สอง
ดูทำ damage ดู
เอาพระ
นี่ไงเข้าไปอีก
อย่าเพิ่งใส่สบงนะ
ใส่สบงแล้วมันต้องทรงพลังเด้ ตอนนี้บินจากที่สูงนะครับเห็น พระกับคิซึเนะค่อนข้างลุยกันอย่างมากเลยนะ
ใช่
ใช่ไหมคิดว่ามังกรไม่น่าจะต้องช่วยน่าจะเอาอยู่นะ
ใช่ไม่เคยแบกดันขนาดนี้มาก่อนเลย
โอ้ก่อสี่เคลียร์ครับ
เกาะห้าก็ทีเดียวไอเฮ้ยพ่อตรงนี้นี่มันที่ซื้อฮาคิสังเกตนี่อันเนี้ย
ใช่เหรอ
ใช่แต่มันกดไม่ได้อะมันอยู่ในดัน
มาครับมาครับเราใกล้จะลุยแล้ว
แน่จริงก็มาดีแน่จริงก็มา
มาแล้วมาแล้ว
หา monster
นั้นเดี๋ยวช่วยถล่มให้ก่อนล็อตแรกนะโอเคป่ะ
ไม่ต้องเดี๋ยว
ปูผมอุ้ยมองไม่เห็นมังกรบินไม่ได้ครับ
พ่อ
ช่วยบอก ตำแหน่งศัตรูหน่อยครับตอนนี้มองไม่เห็นแล้ว
ตอนนี้อยู่ข้างล่างตอนนี้มองเห็นแล้ว
ยิงเลยนะยิงเลยเห็นแล้วเห็นบอลแล้วยิง อยู่ใกล้ครับ
มีบอสมันจะไปทาง
ดูดิทำ damage ไป 80,000 เกือบ 80,000 นะ
เอาเลิกแปลงร่างทำไม เอา
ไป
ออมเลิกแปลงร่าง
เอาแล้วทีนี้ทำเรื่องครับอย่างนี้มังกรก็ต้องยิงช่วยซะหน่อยแล้ว
ช่วยแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ในแปลงร่าง
ต้องช่วยพระก่อน งั้นเดี๋ยวพระเอาไม่ไหว
ได้ หลอดฟูดี้จะเต็มแล้วนะ
เผาครับเผาตอนนี้เผาช่วยพระครับ เฮ้ยต้องมีคนช่วยมองจากข้างล่างให้หน่อยนะมองไม่เห็นศัตรูเลยนะเนี่ยพอเมฆมันบังอ่ะ
แปลงร่าง
โอ้ยเจ๊แปลงร่างอีกแล้ว โอ้ดูด้านล่างเนี่ยมองไม่เห็นเลยอ่ะเพราะว่าเมฆมันบังอ่ะ
พ่อเลิกใช้ skill ก่อนได้ไหมมันมองไม่เห็น
ไม่ได้ครับตอนนี้ต้องยิงครับผม
ดีพ่อใจร้าย
ต้องยิงครับต้องให้ช่วยยิงหน่อยซื้อผลมังกรมาครับ ไม่ใช่อุตส่าห์หาผลมังกรมาได้ครับผมต้องใช้หน่อย
ก็หาอะไร
ยิงเข้าไป เข้าไป
เฮ้ยเฮ้ย
เข้าไปครับ
เฮ้ย อมได้บอสได้บอสพ่ออมได้บอส พ่อได้ลูกน้อง
จริงเหรอ
ใช่อมได้บอส
เอาอีกก็จะจบแล้วเด็กใช่ป่ะ
ใช่
งั้นพ่อไม่แปลงร่างกันนะ
โอเค
เดี๋ยวแปลงเป็นไฮบริดแทนดีกว่าดีป่ะ
ไม่เอามันไม่ที่
เอ้ยมันจะจบแล้วนี่ใช่ป่ะ
ใช่
โอ้พระกับคิซึเนะสุดยอดมากเลยแบกได้ดีมากเลยอ่ะ นี่ไงชนะแล้วโอ้โหโหดจัด สุดยอดไหม
ยอด
สุดยอดเลยนะครับผมใครอยากมาเล่นกับเราแบบนี้นะครับอยากมาลงดันนะครับอยากมาเล่นกับ FC อยากจะมาช่วยแบกเรานะครับสามารถอย่าลืมนะครับก็สามารถกดมาแอดเป็นเพื่อนกับเรามาเล่นได้นะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วก็ตอนนี้นะครับปัจจุบันเรามีกลุ่มไลน์แล้วนะของ FC พูดคุยกันได้มานัดเล่นกันได้นะครับวันนี้ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปถัดไปบ๊ายบา
ใช่ ใช่ บ๊ายบายเย้
ยเย
้